เทคนิคการตรวจคำตอบตอนที่ หนึ่ง การทำข้อสอบที่มีคำตอบให้เลือก บางครั้งการตัดตัวเลือกที่ผิดออก จะได้คำตอบเร็วกว่าการคำนวณหาคำตอบเอง วิดีโอนี้จะแนะนำเทคนิคในการตรวจคำตอบของผลการคำนวณว่าผิดหรือไม่ เช่น สองร้อยห้าสิบหก คูณ สามร้อยแปดสิบเอ็ด เท่ากับ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบหก ถามว่าผลคูณนี้ถูกไหม ให้ A แทนตัวตั้ง B แทนตัวคูณ แล้ว C แทนผลคูณ สิ่งที่ต้องการพิสูจน์คือ A คูณ B เท่ากับ C จริงหรือไม่ ให้ A ตัวเล็กเป็นเลขโดดที่ใช้เป็นตัวแทนของตัวตั้ง B ตัวเล็กเป็นเลขโดดที่ใช้เป็นตัวแทนของตัวคูณ C ตัวเล็กคือเลขโดดที่ใช้เป็นตัวแทนของผลคูณ นำเลขโดด A ไปคูณกับเลขโดด B ได้ผลลัพธ์เป็นเลขโดดตัวใหม่คือ D นำ D ไปเปรียบเทียบกับ C ถ้า D ไม่เท่ากับ C แสดงว่าผลคูณไม่สอดคล้องกับโจทย์ สรุปว่าคำตอบนี้ผิด แต่ถ้า D เท่ากับ C แสดงว่าผลคูณสอดคล้องกับโจทย์ สรุปไม่ได้ว่าคำตอบนี้ผิดหรือไม่ อาจจะผิดหรืออาจจะถูกก็ได้ การหาเลขโดดที่เป็นตัวแทนของเลขจำนวนใด หาโดยนำเลขโดดที่อยู่ในเลขจำนวนนั้นมาบวกกัน เช่น ต้องการหาเลขโดดที่ใช้เป็นตัวแทนของตัวตั้งคือ สองร้อยห้าสิบหก ให้นำตัวเลขโดดที่อยู่ใน สองร้อยห้าสิบหก มาบวกกันคือ สอง บวก ห้า บวก หก ได้ สิบสาม เราต้องการเลขโดดเพียงตัวเดียว ดังนั้นถ้าบวกแล้วได้เลขโดด สอง ตัว ให้นำเลขโดด สอง ตัวนี้บวกกันเองอีก หนึ่ง บวก สาม ได้ สี่ สี่ คือเลขโดดที่ใช้เป็นตัวแทนของ สองร้อยห้าสิบหก ทำนองเดียวกัน หาเลขโดดที่เป็นตัวแทนของตัวคูณคือ สามร้อยแปดสิบเอ็ด โดยนำ สาม บวก แปด บวก หนึ่ง แปด บวก หนึ่ง ได้ เก้า เทคนิคของการบวกเลขด้วย เก้า คือ ให้นำ หนึ่ง ออกมาจากคู่บวกเพื่อมาบวกเข้ากับ เก้า จะได้เป็น สิบ สิบ บวก สอง ได้ สิบสอง สิบสอง เป็นเลขโดด สอง ตัว เพราะฉะนั้นให้จับแยกบวกกันเอง หนึ่ง บวก สอง ได้ สาม สาม เป็นเลขโดดที่ใช้เป็นตัวแทนของ สามร้อยแปดสิบเอ็ด ขั้นตอนตรงนี้สามารถรวบรัดให้สั้นลง ให้สังเกตจากบรรทัดนี้ สาม ถูกแยกเป็น สอง บวก หนึ่ง แล้วท้ายที่สุดก็จะถูกบวกกลับมา หนึ่ง บวก สอง บวกกลับมาได้เท่ากับ สาม ดังเดิม ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคู่บวกเป็น เก้า ดังนั้นถ้าพบว่ามีคู่บวกเป็น เก้า ให้กำจัด เก้า ทิ้งไป แล้วสรุปว่า สาม เป็นเลขโดดที่เป็นตัวแทนของ สามร้อยแปดสิบเอ็ด เทคนิคกำจัด เก้า เป็นเทคนิคที่ช่วยหาเลขโดดได้อย่างรวดเร็ว เราจะนำเทคนิคกำจัดเก้ามาหาเลขโดดที่เป็นตัวแทนของผลคูณ นำตัวเลขโดดทุกตัวที่อยู่ในผลคูณมาบวกกัน จากนั้นให้ดูว่าคู่ไหนที่บวกแล้วได้เก้าให้กำจัดคู่นั้นทิ้งไป เก้า ตัวนี้ตัดทิ้งไป หกบวกสามได้เก้ากำจัดทิ้ง ห้าบวกสี่ได้เก้า เจ็ดถูกดึงออกไปสี่เพื่อไปบวกกับห้าดังนั้นเจ็ดจะเหลือสาม สามคือเลขโดดที่ใช้เป็นตัวแทนของผลคูณ ตัวแทนของตัวตั้งคือสี่ ตัวแทนของตัวคูณคือสาม ตัวแทนของผลคูณคือสาม นำตัวแทนของตัวตั้งไปคูณกับตัวแทนของตัวคูณ ถ้าเกิดเป็นเลขโดดตัวใหม่ ผลคูณเป็นเลขโดดสองตัว ให้นำเลขโดดสองตัวนี้บวกกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้เลขโดดตัวเดียว เลขโดดที่เกิดจากการคำนวณขึ้นใหม่ เท่ากับเลขโดดที่เป็นตัวแทนของผลคูณ แสดงว่าผลคูณสอดคล้องกับโจทย์ ตัวอย่างนี้แสดงการนำหลักการที่กล่าวข้างต้นมาใช้ในการทำโจทย์ข้อสอบ ข้อสอบต้องการคำตอบของ สองร้อยแปดสิบสามคูณห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยมีคำตอบเป็นตัวเลือกมาให้สี่ตัว ในกรณีที่มีตัวเลือกให้เราไม่จำเป็นจะต้องคูณเลข เพราะถ้าเราคูณเลขจะใช้เวลานาน ให้หาวิธีกำจัดตัวเลือกออก โดยพยายามพิสูจน์ว่าตัวเลือกนั้นผิด เทคนิคหนึ่งที่เราใช้ได้คือการเช็คจากตัวหลังของผลคูณ โดยนำตัวหลังของตัวตั้งไปคูณกับตัวหลังของตัวคูณ สามคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ด ตัวหลังของผลคูณจะต้องเป็นหนึ่ง เรามาเช็คคำตอบจากตัวเลือกแต่ละตัว ตัวเลือกที่หนึ่งลงท้ายด้วยสามแสดงว่าไม่ใช่คำตอบนี้ผิด ตัวเลือกที่สองลงท้ายด้วยเจ็ดแสดงว่าคำตอบนี้ผิด ตัวเลือกที่สามลงท้ายด้วยหนึ่งเป็นไปได้ ตัวเลือกที่สามอาจจะเป็นคำตอบที่ถูก แต่เนื่องจากในโจทย์ข้อนี้มีตัวเลือกที่ลงท้ายด้วยหนึ่ง สองตัว เราจึงจะต้องพิสูจน์ต่อว่าตัวเลือกที่สามหรือตัวเลือกที่สี่ตัวเลือกไหนถูก โดยใช้วิธีหาเลขโดดของตัวตั้งและเลขโดดของตัวคูณ เริ่มจากการหาเก้า แปดบวกหนึ่งได้เก้า หนึ่งให้เอามาจากสอง สองถูกนำไปหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเหลือหนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่คือตัวแทนของสองร้อยแปดสิบสามหาเลขโดดที่เป็นตัวแทนของห้าร้อยสี่สิบเจ็ดโดยวิธีกำจัดเก้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เพราะฉะนั้นกำจัดห้ากับสี่ออกไป เหลือเจ็ด เจ็ดเป็นตัวแทนของห้าร้อยสี่ สิบเจ็ด นำสี่ไปคูณกับเจ็ด ได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดคือคำตอบของผลคูณซึ่งเป็นเลขสองหลัก ให้หาเลขโดดที่เป็นเลขหลักเดียวเพื่อใช้เป็นตัวแทนของผลคูณ ดังนั้นตรงนี้หาเลขโดดโดยใช้วิธีกำจัดเก้า เก้าเกิดจากแปดบวกหนึ่ง สองถูกนำหนึ่งออกไปจึงเหลือหนึ่ง ตัวแทนของผลคูณคือหนึ่ง ดังนั้นวิธีการเช็คว่าตัวเลือกที่สามถูกหรือไม่ ก็คือหาเลขโดดที่เป็นตัวแทนของเลขจำนวนนี้ดูว่าใช่หนึ่งไหมถ้าไม่ใช่หนึ่งแสดงว่าตัวเลขจำนวนนี้ไม่ใช่ผลคูณของ สองร้อยแปดสิบสามคูณห้าร้อยสี่สิบเจ็ด วิธีหาเลขโดด ทำโดยวิธีกำจัดเก้า สี่บวกห้าได้เก้า แปดบวกหนึ่งได้เก้า เหลือหนึ่ง กับสอง หนึ่งบวกสองได้สาม ซึ่งไม่เท่ากับเลขโดดของคำตอบที่เราเช็คมา แสดงว่าสามไม่ใช่ผลคูณ ดังนั้นคำตอบก็คือสี่ โจทย์ทุกข้อจะมีคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียว เนื่องจากเวลาในห้องสอบมีน้อย ถ้าเรามั่นใจว่าตัวเลือกสามตัวนี้ผิดเราสามารถตอบตัวเลือกที่สี่ได้โดยไม่ต้องตรวจสอบ สามารถใช้วิธีกำจัดเก้ามาตรวจสอบความถูกต้องของผลบวก โดยหาเลขโดดที่เป็นตัวแทนของตัวตั้งเลขโดดที่เป็นตัวแทนของตัวบวก และเลขโดดที่เป็นตัวแทนของผลบวกแล้วเช็คดูว่าสอดคล้องกันหรือไม่ การหาเลขโดดที่เป็นตัวแทนของตัวตั้ง หาโดยกำจัดเก้าหาคู่ที่บวกแล้วได้เก้า ในที่นี้คือห้าบวกสี่แล้วก็กำจัดคู่นี้ทิ้งไป อีกคู่หนึ่งคือ แปดบวกหนึ่ง สองถูกนำออกไปหนึ่งจะเหลือหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด เลขโดดที่เป็นตัวแทนของตัวตั้งคือแปด เลขโดดที่เป็นตัวแทนของตัวบวกหาได้โดยกำจัดเก้าออกไป หกบวกสามได้เก้าคู่นี้ถูกกำจัดออก ห้าบวกสี่ได้เก้า เจ็ดถูกนำออกไปสี่จะเหลือสาม สามบวกหนึ่งได้สี่ ตัวแทนของ ตัวบวกคือสี่ ตัวแทนของผลบวกหาโดยวิธีกำจัดเก้า นำเก้าตัวนี้ออกไป และหาคู่ที่บวกแล้วได้เก้า ห้าบวกสามได้แปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้า ตัวที่เหลือคือ หนึ่งบวกสองได้สาม สามเป็นตัวแทนของผลบวก เช็คว่าถูกต้องหรือไม่โดยนำแปดซึ่งเป็นตัวแทนของตัวตั้ง บวกกับสี่ซึ่งเป็นตัวแทนของตัวบวก แปดบวกสี่ได้สิบสอง เราต้องการเลขโดด ดังนั้นให้นำสิบสองแยกเป็นหนึ่งบวกสองได้สาม สามเป็นเลขโดดที่เกิดจากการนำเลขโดดของตัวตั้งและตัวบวกมาบวกกัน ซึ่งตรงกับสามที่เป็นตัวแทนของคำตอบ แสดงว่าคำตอบนั้นสอดคล้องกับโจทย์ จากวิธีทำที่ผ่านมาพบว่าการหาเลขโดดที่เป็นตัวแทนของตัวตั้ง หาโดยนำเลขโดดทุกตัวที่อยู่ในตัวตั้งบวกกัน การหาเลขโดดที่เป็นตัวแทนของตัวบวก หาโดยนำเลขโดดทุกตัวที่อยู่ในตัวบวกบวกกัน จากนั้นนำเลขโดดที่เป็นตัวแทนของตัวตั้งและเลขโดดที่เป็นตัวแทนของตัวบวกมาบวกกันอีกครั้งหนึ่ง นั่นแสดงว่าการกำจัดเก้าเราสามารถทำรวบลัดให้อยู่ในขั้นตอนเดียวกัน โดยมองเลขโดดของตัวตั้งและเลขโดดของตัวบวกเป็นเลขกลุ่มเดียวกัน ตัวอย่างนี้จะแสดงให้เห็นว่าเราสามารถกำจัดเก้าโดยมองทุกอย่างนี้เป็นเลขกลุ่มเดียวกันหมด ห้าบวกสี่ได้เก้ากำจัดออก แปดบวกหนึ่งได้เก้ากำจัดออก เจ็ดบวกสองได้เก้ากำจัดออก หกบวกสามได้เก้ากำจัดออก ห้าบวกสี่ได้เก้า เจ็ดลบสี่เหลือสาม เรามองทั้งหมดนี้คือเลขกลุ่มเดียวกัน เลขสามคือตัวแทนของคำตอบของผลบวก เพราะเรามองทั้งหมดนี้คือสองจำนวนบวกกัน จากนั้นมาเช็คเลขโดดที่เป็นตัวแทนของผลบวกทางฝั่งขวามือว่าใช่สามหรือไม่ กำจัดเก้าออก ห้าบวกสามได้แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า หนึ่งบวกสองได้สาม ตัวเลขโดดสองตัวนี้คือตัวเดียวกัน แสดงว่าคำตอบสอดคล้องกับโจทย์ การตรวจสอบความถูกต้องของผลบวก ให้มองเลขจำนวนที่นำมาบวกกันทั้งหมดไม่ว่าจะกี่จำนวน ให้มองเป็นตัวเลขกลุ่มเดียวกัน การกำจัดเก้าสามารถนำตัวเลขที่อยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมดมารวมกัน สองบวกเจ็ดได้เก้ากำจัดออก เจ็ดบวกสองได้เก้ากำจัดออก สามบวกหกได้เก้ากำจัดออก แปดบวกหนึ่งได้เก้ากำจัดออก เหลือตัวเลขสามตัวเดียว สามคือตัวแทนของเลขสามจำนวนนี้บวกกัน เลขโดดที่เป็นตัวแทนของคำตอบนี้ใช่สามหรือไม่ ถ้าใช่แสดงว่าสอดคล้องหกบวกสามได้เก้า ห้าลบสามเหลือสอง หนึ่งบวกสองได้สาม ศูนย์ตัวนี้ไม่ถูกใช้เพราะว่าศูนย์บวกกับเลขจำนวนใดก็จะได้คำตอบเท่ากับเลขจำนวนนั้น สามทางซ้ายเท่ากับสามทางขวาที่มาจากคำตอบของผลบวก แสดงว่าคำตอบสอดคล้องกับโจทย์